โปรโมชั่น ห้า ชิ้น ห้าร้อย สาม ชิ้น ห้าร้อย มีหมดนะคะ วันนี้ใครสนใจแนะนำค่ะ ไปติดต่อสอบถามเรื่องไซส์ได้ พี่พี่บีซีบอกว่าเต้นเสร็จแล้วนะคะ พร้อมดูแลลูกค้าแล้ว เมื่อกี้อ่ะพี่บีซีเราเต้นยับมากเลย อ่ะตอนนี้คอนเสิร์ตจบแล้วเรียนเชิญนะคะเลือกซื้อได้เลย เดี๋ยวพี่ๆเราทำงานต่อนะคะใครอยากจะให้เราบริการในการวัดไซส์อ่ะเราวัดไซส์ให้ด้วยก่อนที่จะเลือกซื้อสินค้าเรามีบริการในการวัดไซส์ให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะคุณพี่ เนี่ยเห็นไหมมาวันนี้นอกจากที่จะได้เป็นชุดชั้นในซาบีน่ากลับบ้านแล้วนะคะยังมีกระเป๋า exclusive ได้ถ่ายรูปใกล้ชิดแบบนี้โอ้โหนี่คือสิ่งที่ซาบีน่าค่ะตั้งใจที่จะมอบให้กับแฟนคลับนะคะของน้องนันทุกคนเลยแล้วก็ยังเป็นลูกค้าที่เดินที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดโคราชกันด้วยก็ยังไงนะคะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ อยากที่จะซื้อชุดชั้นในแนะนำนึกถึงซาบีน่าของเราแล้วกันจ้ะเรามีหลายแบบนะคะใครสนใจอยากจะเลือกซื้อลองดูได้เพราะว่าเรามีทั้งแบบดันทรงไม่ดันทรงมีหมดเลยนะคะใครอยากได้แบบไหนขอบคุณนะคะคุณแม่ ขอบคุณค่ะอุ้ยวันนี้แม่ๆแต่ละคนนี่คือมาจากหลากหลายจังหวัดนะคะหลายๆภาครวมมาอยู่ที่นี่แล้วนะเราทุกคนเลยอ่ะ คือแบบพี่ๆแม่ๆบางคนเนี่ยโอ้โห มาด้วยใจ ที่ มาด้วยใจที่รักน้องแม่ให้กำลังใจน้องนะคะก็เดี๋ยวยังไงนะตอนนี้ลูกค้าท่านไหนนะคะเดินอยู่รอบๆค่ะศูนย์การค้าเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดสามารถที่จะมาเลือกชุดชั้นในจากทางซาบีน่าได้เลยนะคะเพราะว่าเรามีหลายแบบหลายทรงให้ได้เลือกขอบคุณนะคะแม่แดง ขอบคุณจ้า ก็วันนี้นะคะไปเลือกดูกันได้ก่อนเลือกซื้อเรามีบริการในการวัดไซส์ให้ด้วยสามารถวัดไซส์กันก่อนได้นะคะแล้วก็ยังมีห้องลองด้วยค่ะเผื่อใครซื้อแล้ววัดไซส์แล้วอยากจะลองใส่ว่าใส่แล้วใส่ได้พอดีไหมขอบคุณนะคะคุณแม่ ลองไปดูกันได้นะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ลดราคาสังเกตนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนรุ่นใดก็ตามค่ะเราลดราคาให้หมดเลยทุกตัวนะคะซึ่งนี่คือสิ่งที่ลูกค้าที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดได้รับนะคะโปรดีๆแบบนี้ไม่มีที่อื่นแต่วันนี้ใครมาที่นี่ได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ที่ซาบีน่าของเราจัดให้ซาบีน่าของเราค่ะเรามีนวัตกรรมนะคะคือซาบีน่าบาเลสด้วยเวลาที่เราใส่บราซาบีน่าไปแล้วจะสบายเหมือนไม่ได้ใส่บรานะแบบนั้นเลยมีหลายโทนสีให้เลือกด้วยนะคะเปิดบัญชีแล้ววันนี้เปิดดูเลยสีมงคลวันนี้คือสีอะไร แนะนำมีให้ครบทุกสีนั่นแน่คุณแม่สบตาหนูแสดงว่าใช่แน่เลย ใส่เสื้อทางสีมงคลเคยมีคุณแม่ท่านหนึ่งบอกหนูไว้ว่าเวลาที่เรานะจะทำอะไรก็ตามนะให้เราเปิดตื่นมาเราเปิดดูก่อนสีมงคลวันนี้คือสีอะไร แล้วหลังจากนั้นจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานี่ แม่บอกวันนี้เปิดดูยังว่าสีม่วงหรือเปล่า สีม่วงคือสีซาบีน่าอยู่แล้วนะคะเนี่ยบอกตรงกรีดเลือดหนูตอนนี้นะเลือดเป็นสีม่วงเลยนะ คัตเตอร์นี่ของไม่เอาเป็นสนิทนะ กรีดเลือดเนี่ยนะเป็นสีม่วงเลย คือแบบหูยซาบีน่าเลยคือแบบเนี่ยออกไหลออกมาเป็นสายเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่เลือดนะหมายถึงสายสายชุดชั้นในอ่ะออกมาเลย อ่ะก็ขอบคุณแม่แม่มากเลยนะคะโอ้โหนี่ วันนี้เราเราจะอยู่ในช่วงที่เนี่ยแม่คนนี้เขาบอกว่า แม่คนนี้เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเมื่อกี้แม่เล่นเกมแล้วแม่ได้ขึ้นนะแม่ชนะแล้ว เนี่ยคนนี้เขาเป็นสายแดน จ้าไม่เชื่อเอาแม่เต้นหน่อยเร็วทีมงานบอกว่าจริงเปล่าเต้นเก่งจริงเปล่าตึงตึงตึงเต้นอ่า เห็นไหม คำตอบของชีวิตคือการเต้นของคุณแม่ ขอบคุณนะคะคุณแม่น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะคุณแม่ จ้ะ ไม่ต้องแม่บอกว่า เวลาเดินใช้ไม้เท้าแต่เวลาเต้นไม้เท้าคือเสานะจ๊ะ ใช่ ขอบคุณนะคะแม่ทาร์ต แม่ทาร์ตขอบคุณนะคะ นี่คุณแม่คุณแม่ท่านเดียวมารอตั้งแต่เที่ยง แม่จ๋ามาถึงกี่โมง แม่มาถึงกี่โมงจ๊ะ ไอซู โอ้ยังสาวยังสาว เท่าไหร่นะแม่ยี่แปด ยังสาวอยู่เลยยี่สิบแปด แม่แม่อ่ะมามามาใช่แม่ให้เลขเด็ดมาแล้วนะสองตัว จริงเหรอแม่ เอาแล้วขอบคุณนะคะอุ้ยขอบคุณค่ะคุณแม่ จำมาบอก ให้อาหารหนูได้นะแม่นะ โอ้โหแต่ละคนนี่คือแบบ ออกมาค่ะคุณแม่ โอ้โห สู้ลูกนี้ได้ไหมเนี่ย นะคะคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่ มาจากไหนนะแม่นะ มหาสารคาม ไม่ไกลแม่ แค่หน้าปากซอย หลับตาถึงเลย นอนตลอดทาง ลูกจากที่ไหนที่นั่นเลยใช่ไหมแม่เอามาแม่จ๋า ชมความสวยแม่หน่อยใช่ไหมจ๊ะ จ้า
วันนี้ได้เอาเสื้อมาขายป่ะคะ มีคนถาม มีคนไปซื้อป่ะคะ ขายยัง ครบหรือยัง ป้ายครบหรือยัง แม่สีใครเก็บไม่รู้ มันทั้งหมดสี่สิบเก้าป้าย ใครใครเก็บเหรอ อ๋อ แม่ ขายยังคะแม่จ๋า ขายยังคะ อ๋อขายแล้ว แม่จะกลับเลยเหรอ นี่นี่สามไปป่ะคะ แม่ เหรอ บอกแม่
ไปทางโน้นแล้วไปทางโน้นแล้วแล้วแม่ครูก็ฝากด้วยนะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้แม่เดี๋ยวจัดการให้ หามูไปเห็นเลย หามูไปเห็นเลย ดีมากสวย
ถ่ายไม่สวยไม่ได้กลับนะ อยู่ตรงนี้นะ แม่ขอเช็ครูปก่อน
อ่า <laughs> รู้เลย ไม่ได้คอยถ่ายรูปด้วย ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
หันไปแล้วโอ้โหย สวยๆแซ่บๆทุกคน สังเกตนะเติมลิปก่อนขึ้นเวทีแน่เลยเนี่ย เนี่ยเติมลิปก่อนขึ้นเวทีแน่เลยแม่เล็กแล้วเนี่ย เติมลิปก่อนขึ้นเวทีหรือเปล่า สุดเป่งตั้งแต่มา อ๋อเอาใหม่ไหม อ๋อ อ่าได้ ฟิลคู่จิ้นนะเนี่ย โหย สาวๆแต่ละคนนี่คือน่ารักทุกคน ตอนนี้นะคะท้ายแถวอยู่หน้าห้างนะ แม่บอกว่า อันนี้หนักกว่า อันนี้ไปไกลกว่า แม่ ไม่ใช่ผมขาวอันนี้ไฮไลท์กันทั้งนั้นเลย ไฮไลท์แฟชั่น เก็บมุมรอเลยนะคะ แม่มาจ้า ใจจอยนะแม่เนาะดึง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  ขอบคุณนะคะ แฟนคลับเยอะจริงๆจัดเต็มมากเลยแต่ละคน อ่ะตอนนี้นะคะใครที่สนใจนะอยากจะดูนะคะสินค้าจากทางซาบีน่าก็แวะมาดูกันได้เลยค่ะเพราะว่าเรามีจัดโปรโมชั่นนะคะก็รับลูกค้าทุกท่านอยู่นะตอนนี้ใครอยากจะลองแวะมาดูนะคะเรามีทั้งตัวที่เป็นขอบคุณนะคะพี่เล็กขอบคุณค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะใครสนใจอยากจะมาเลือกนะคะเรามาดูกันได้เรามีทั้งโปรโมชั่นสามตัวเก้าร้อยเก้าสิบบาทก็มีค่ะหรือว่าจะเป็นกางเกงชั้นในนะจ๊ะสามตัวห้าร้อยก็มีแล้วก็ยังมีเป็นกางเกงชั้นในนะคะห้าชิ้นห้าร้อยบาทสาวๆคนไหนตอนนี้สนใจอยากจะแวะกันเข้ามาดูนะคะลองมาดูได้เลยค่ะหลากหลายรุ่นนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นตัวดุมๆตัวขายดีคนไหนนะคะอยากที่จะมามองหาตัวบราค่ะอยากจะให้ดูอกของเราเพิ่มขึ้นมาอีกทับหนึ่งเราแนะนำดุมดุมบราจากทางซาบีน่านะคะซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะแล้วก็วันนี้นะคะเอ่อขออนุญาตนะคะตัดแถว ตัดแถวแล้วนะตัดแถวแล้วนะแม่ๆนะ
ก็เสร็จแล้ว
ตอนนี้ท้ายแถวยกมือหน่อยค่ะท้ายแถวยกมือ ชูไม้ชูมือนะคะชูไม้ชูมือ อ่าท้ายแถวนะคะเป็นคนที่สวยๆนะที่ใส่เสื้อยีนนะคะ อันนี้ขออนุญาตตัดแถวนะแม่ๆนะขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านมากเลยนะที่มาร่วมกิจกรรมค่ะกับมินิคอนเสิร์ตของทางซาบีนา วันนี้ก็ตั้งใจที่จะให้ทุกท่านนะนำความสุขแบบนี้กลับบ้านไปทุกคนเลยค่ะแล้วก็สำหรับตอนนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะจ๊ะอยากจะลองมาดูไม่ว่าจะเป็นตัวบราจากทางซาบีนาเรามีทั้งดุมดุมบราค่ะใส่แล้วเพิ่มขนาดขึ้นมาอีกหนึ่งพับวันนี้จัดโปรด้วยปกติแล้วดุมดุมเนี่ยอยู่ที่ตัวละนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ในงานค่ะสามตัวเก้าร้อยเก้าสิบบาทเรามีบริการในการวัดไซส์ให้ด้วยดูก่อนนะสามตัวเก้าร้อยเก้าสิบบาทตกแค่ตัวละประมาณสามร้อยสามสิบบาทเท่านั้นเองนะคะใครสนใจอยากจะลองมาดูไม่ว่าจะเป็นตัวบราที่เป็นโทนสีแบบไหนเรามีทุกแบบให้ลูกค้าได้เลือกด้วยค่ะแล้วก็คนไหนนะอยากได้ซอฟต์ดูมค่ะเป็นแบบว่าดันทรงสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ได้ทุกวันนะคะสังเกตเลยนะว่าถ้าเกิดเป็นบราจากทางซาบีน่าของเรานะคะเนื้อผ้าใส่สบายน้ำหนักเบาแล้วก็มีฟองนมเนี่ยให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เรามีมาให้เลือกหมดเลยนะคะวันนี้ใครสนใจนะจ๊ะอยากจะมาดูบราซาบีน่าก็ลองมาดูได้มีโปรโมชั่นสามชิ้นเก้าร้อยเก้าสิบบาทด้วยตรงนี้ลูกค้าสามารถที่จะ คละกันได้เลยนะคะอยากสมมุติว่าเดินมาตรงนี้แล้วเจอป้ายสามชิ้นเก้าร้อยเก้าสิบแล้วก็ไปดูอีกนะคะตรงไหนติดป้ายไว้ว่าสามชิ้นเก้าร้อยเก้าสิบบาทอันนี้ลูกค้าสามารถที่จะคละได้เลยนะคะเรามีทั้งตัวบราก็มีค่ะกางเกงชั้นในก็มีขอบคุณนะแม่ กางเกงชั้นในก็มีนะคะสาวๆคนไหนสนใจรีบมาดูได้เลยแล้วก็เรามีที่เป็นบิกินี่ด้วยบิกินี่วันนี้มาจัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะมีส่วนลดให้ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเลือกซื้อลูกค้าสามารถลองสินค้าก่อนได้เรามีห้องลองซาบีน่าให้ด้วยนะคะมีตัวที่เป็นเอ่อตัว sport bra ซาบีน่าเราก็มีเผื่อใครจะมามองหาตัวบราใส่ไปออกกำลังกายไม่ว่าจะออกกำลังกายนะคะแบบเบาปานกลางหรือแบบหนักก็สามารถที่จะมาเลือกได้เลยค่ะวันนี้ซาบีน่าของเราจัดโปรโมชั่นต้อนรับคุณลูกค้านะคะอย่างตัวที่เป็นตัว sport bra เนี่ยเราก็มีโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งด้วยหรือว่าตรงนี้ที่เป็นตัวบิกินี่หุย นี่เหลือไม่เยอะแล้วนะอันนี้คือเมื่อเช้าเราเป็นงานเซ็ตด้วยนะคะออกไปแล้วใครอยากจะมาดู ส่วนที่เป็นชุดว่ายน้ำตรงนี้ก็มีลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะลูกค้าสามารถมาดูได้หรือใครอยากได้ชุดค่ะไปออกกำลังกายกับทางซาบีน่าเรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะซาบีน่าสปอร์ตค่ะสามตัวเก้าร้อยเก้าสิบบาทก็มีนะคะแล้วก็โซนตรงนี้ค่ะที่จัดโปรโมชั่นเซลล์ลดราคาให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีค่ะแล้วก็คอลเลกชันนะคะ สำหรับเด็กๆน้องๆเป็นซาบีน่าคอลเลคชันบาร์บี้มีจัดโปรเซล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เซลยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้อนรับลูกค้าอยู่ด้วยหรือว่าจะเป็นโซนตรงนี้นะคะที่จัดโปรซื้อ สองแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งนะคะวันนี้ลูกค้าสามารถจะมาเลือกได้แล้วก็แนะนำนะก่อนที่จะมีการเลือกซื้อลูกค้าขาเรามีบริการในการวัดไซส์ให้ด้วยสามารถวัดไซส์กันก่อนได้นะจ๊ะว่าเราใส่ไซส์อะไรครับอะไรทะเลมาแล้วครับ A ครับ B ครับ C มีหลายไซส์เลยไม่รู้ว่าเราใส่ไซส์อะไรแนะนำนะคะวันนี้มาเลือกไซส์ได้เลยแล้วเราก็มีบริการในการวัดไซส์ให้ด้วยเวลาที่ลูกค้าเลือกซื้อไปเราจะได้ใส่โดยที่ตรงตามไซส์ของเราค่ะนะคะสำหรับตอนนี้ใครสนใจนะคะอยากดูโปรโมชั่นลูกค้าสามารถมาดูโปรได้เลย อ่าตอนนี้นะคะเราขออนุญาตอ่ะเดี๋ยวยุ้ยไปยืนไปยืนต่อดีกว่าจะได้รู้ว่าตัดแถวตรงยุ้ย อ๋อโอเคโอเค ตอนนี้ขออนุญาตนะคะ ตัดแถวที่พี่ security พี่ security ค่ะตัดแถวที่พี่ก่อนนะตัดแถวที่พี่นะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ เราจะขอถ่ายรวมกลุ่มแค่กลุ่มเดียวนะคะขอถ่ายรวมกลุ่มกลุ่มเดียวนะ คนไหนคนไหนถ่ายแล้วแม่แม่จ๋าคนไหนถ่ายแล้วรอถ่ายรวมนะ ใครถ่ายแล้วรอถ่ายรวมนะจ๊ะ วันนี้แม่แม่แต่ละคนก็คือน่ารักมากๆมาจากหลากหลายจังหวัดค่ะทั่วประเทศเลยนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยที่วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับทางซาบีน่าให้ซาบีน่าเราเนี่ยได้มาจัดมินิคอนเสิร์ตพบเจอกับแม่ๆที่น่ารักแบบนี้ทุกคนด้วยเดี๋ยวตอนถ่ายรวมนะคะขอเป็นช็อตถ่ายภาพกลุ่มกลุ่มเดียวนะคะ ขอบคุณนะคะ อัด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  ตัดที่แม่เสื้อเขียว โอเค อ่ะตอนนี้นะคะลูกค้าในสนใจค่ะอยากจะดู ชุดชั้นในซาบีน่า แวะเข้ามาดูได้นะคะเพราะว่าเรามีส่วนลดให้เยอะมาก นึกถึงว่าปกติอะ เราเคยซื้อตัวหนึ่งหกร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบ บางตัวเนี่ยพันกว่านะคะแต่วันนี้ในงานเราจัดโปรโมชั่นให้ลดให้เลยค่ะเหลือแค่สามตัวเก้าร้อยเก้าสิบตกแค่ตัวละประมาณสามร้อยสามสิบบาทแค่นั้นเองอุ้ย ราคาเบามากราคาดีมาก คนไหนนะคะอยากจะเป็น คนที่ได้มาเลือกตัวบราให้เหมาะกับไซส์ทรงอกของเรา ไม่ว่าคุณนะคะจะมีปัญหาอกห่าง อกไม่ชิด อกใหญ่หาบราใส่ยาก หรืออยากใส่แล้วเพิ่ม cup ขึ้นมาสักอีกหนึ่ง cup วันนี้สามารถที่จะมาเลือกได้เลยนะคะซาบีน่าของเรามีหลากหลายรุ่นตอบโจทย์เรามีตั้งแต่เด็กๆน้องๆอายุหกขวบเจ็ดเก้าขวบเราก็มีแล้ว หรือว่าจะเป็นเด็กๆนะคะช่วงวัยประถมมัธยม เริ่มต้นในการใส่บราเราก็มีวัยทำงานนะคะวัยคุณแม่มีหมดเลยแบรนด์ซาบีน่าของเรามีหลายรุ่นเลยค่ะ แล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยเราทำมาเพื่อตอบโจทย์สาวๆในทุกช่วงวัย ไม่ว่าคุณจะมีปัญหานะคะอกใหญ่ หาบราใส่ไม่มีเลย หรือว่าอยากให้อกชิด เราก็มีโมเดิร์นวีค่ะ ใครอยากได้บราที่ใส่แล้วสบายตลอดทั้งวันนะคะ เป็นบราที่ไม่เสริมเลย เราก็มีทั้งตัว Pretty Perfect ก็มีค่ะ Function Bra Perfect Bra มีหมดนะคะ แล้วบราจากทางซาบีน่าเนี่ย เป็นบราที่ใส่สบายมากๆ น้ำหนักเบา ไม่ว่าเราจะเจอสภาพอากาศแบบใดก็ตามนะคะ เราต้องใส่บราทุกวันอยู่แล้ว แต่จะดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าเราได้ใส่บราที่ใส่แล้วสบาย
สิ้นสุดการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ตลอดทั้งวันแนะนำเลือกเป็นบราจากทางซาบีน่านะจ๊ะใครสนใจค่ะ
ผิดพลาดประการใดอภัยด้วยค่ะ
อยากจะ แวะเข้ามาดู
สวัสดีค่ะ
ตัวบราซาบีน่าของเราลูกค้า